ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานวัย 32 ไม่มีลูกเนี่ยคุณหมออาจจะเป็นผู้หญิงทำงานก็ได้เนาะมันก็เกี่ยวข้องไหมคะผู้ชายหลายๆคนไม่เข้าใจว่าความเหน็ดเหนื่อยของผู้หญิงเนี่ยมันทำให้เธอไม่อยากมีเซ็กเลยเหรอบางคนก็บอกว่าเธอแอบนอกใจหรือเปล่าแบบนั้นก็มีค่ะ
ก็เรื่องความเหน็ดเหนื่อยของคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะ ก็เป็นที่ปัจจุบันเรามีสื่อเยอะน้องต่าง ฉะนั้น
ค่ะ
หลายคนก็จะบอกว่างานบ้านไม่เห็นมีอะไรเลย เราก็จะมีคลิปมากมายเลยว่าลองให้คุณผู้ชายลองทำงานบ้านสักวัน หนักยิ่งกว่าทำงานในออฟฟิศอีกนะคะ ดังนั้นความเหน็ดเหนื่อยของคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เป็นสิ่งที่จะต้องแบ่งเบาภาระนะคะ และงานบ้านเนี่ยในปัจจุบันนี้ไม่ใช่งานของผู้หญิงอีกต่อไป คือไม่ใช่งานผู้หญิง 100% อีกต่อไปนะ
<chuckles>
ต้องช่วยกัน
ค่ะ
งานเลี้ยงลูกก็เช่นเดียวกันน้องตัง โอ้โห การเลี้ยงลูกเนี่ย
ค่ะ
คอนซูม หรือว่าทำให้พลังงานเราสูญเสียมากมายนะคะ
<chuckles>
ถ้ามีลูกหนึ่งคนเนี่ย เราตั้งใจเลี้ยงเนี่ยนะคะ ต้องไม่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ กับงานบ้าน
อืม
งานบ้านกับงานลูกเนี่ยหมดเลย อย่า ฉะนั้นจะมาบอกว่า
ค่ะ
ให้ดูแลพ่อด้วยนะคะ มันดูแลไม่ไหวแล้ว มันแย่แล้วนะคะ ดังนั้นงานเหล่านี้ต้องช่วยกันนะคะ
รักคืออะไร